โหลยายดวงเมียฝรั่งไทยบ้านวันนี้ยายพาออกมาเที่ยวอีกแล้ว เห็นป้ายไหม <laughs> ระวังจิงโจ้ <laughs> เนาะวันนี้อากาศดียายก็เลย กับลุงก็เลยพากันออกมาขับรถดูวิวดูอะไรเนาะ ไปเที่ยวด้วยกันยายพามาเที่ยวมาดู เนาะ อากาศดีไม่ร้อน อากาศแบบครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะ่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ลุงก็แบบไปออกไปเที่ยวไหมเผื่อฝนตกไม่ได้ออกมาก็เลยพากันออกมา เนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้เขาเรียกอะไรนะตัวอะไรยายก็ไม่รู้อะ <laughs> เขาบอกให้ระวังเพราะว่าแถวนี้มีเยอะไง เนี่ยก็จะประมาณนี้ ที่นี่จิงโจ้เยอะนะป้ายจิงโจ้เยอะเลย <laughs> สวยค่ะบ้านเขา เป็นบ้านเขาเนาะก็จะเป็นแบบเป็นชั้นเป็นชั้นลดหลั่นลงไป
Is it? What I was looking for.
เหมือนเป็นสระ แม่น้ำยายไม่แน่ใจเขามาตกปลากัน เนี่ยเขาจะพาเด็กน้อยมาตกปลากัน อากาศดีนะ เนี่ยเป็นประมาณเนี้ย เนาะ <laughs> เสียงเด็กสะเลย <laughs> เขาจะมาตกปลาตกอะไรกัน เดี๋ยววันหลังซื้อเบ็ดมาตกมั่งดีกว่า Hi Thailand <laughs> โอ้ น่ารักมากเลย โอ้ <laughs> โอ้ เนาะเป็น เหมือนเป็น ยายไม่แน่ใจ แต่เขามาตกปลากันได้ไง เมื่อกี้ดูน้อง ฝรั่งเด็กน้อยสองคนเขาตกได้ตัวนึงเขาพูดใหญ่เลย <laughs> เขาน่ารักมากเลยอ่ะ ดีนะเขาสอนให้ลูกเขาแบบเหมือนใช้สมาธิเนาะตกปลา แต่ไม่อันตรายนะ เพราะว่าพ่อเขาดูตลอดเวลา เนาะ เนี่ยยายก็เดินเงี้ย คนเขาจะมานั่งตกปลาแบบเนี้ย อากาศดีเขาก็เลยมานั่งตกปลากัน ไม่ได้ตกแบบจริงจังนะ ก็ตกแบบสนุกสนานนะ แบบใช้สมาธิอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นบ้านเขาอะบ้านหลังอยู่บนภูเขานะ เสียงเขาตัดหญ้า นี่บ้านหลังนี้ <laughs> น่ารักดี เนาะเขาแบบได้บรรยากาศของเขาอะ หอมกลิ่นตัดหญ้ามากเลย <laughs> เนี่ยอยู่บนภูเขาแบบเนี้ย ที่นี่เขาจะนิยมอยู่แบบเนาะบ้านเขาจะเป็นเขาไงเขาก็เลยภูเขา สวยบ้านหลังนี้สวย พื้นที่เยอะมากเลย บ้านบนเขาก็มีนะ มีหนุ่มๆมาตกปลาด้วย หนุ่มคนนี้ไม่ต้องนะ <laughs> ดอกไม้เล็กขาวเต็มป่าเลย เนาะ เนาะยายก็พามาดู <laughs> เนี่ยยายชอบ เนี่ยแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติดีเนาะมันไม่นั่นแหละเพราะว่า แถวคือที่นี่เขาแบบ ธรรมชาติไง เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านยายด้วยไงก็เลยพากันมาเที่ยวอากาศดีก็พากันมาออกมาแบบนี้แหละ เนาะ เงียบได้ยินเสียงนกร้องอะไรต่ออะไร น่าจะเป็นต้นยูคานะใหญ่มากเลย
Gum tree. Australian gum tree.
ยูคาลิปตัส บ้านเขาอยู่บนเขาเป็นลักษณะเนี้ย <laughs> เขาชอบเลี้ยงหมานะ คนต่างประเทศเขาชอบเลี้ยงหมา นางเห่าใหญ่เลย <laughs> ดูวิวข้างทางเนาะ <laughs> บ้านเขาเนี่ยอยู่บนภูเขาเต็มหมดเลย โลยายกลับมาแล้ว <laughs> เนาะพอดีหาข้าวหาอะไรให้ลุงกินยายก็เลยออกมานั่งข้างนอกเนาะอากาศดีวันนี้อากาศดีลมพัดแบบ ไม่แรงมากคือแบบสบายๆอะไรเงี้ยนี่แหละก็จะประมาณนี้แหละยายถ้าเกิดวันไหนอากาศดีๆลุงก็ถามว่าออกไปข้างนอกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าฝนตกอะไรก็ไม่อยากพากันออกไปเนาะมันหนาวเนาะนี่แหละการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกถ้า วันไหนอากาศดีก็จะได้ออกไปเที่ยวเนาะหลั่นล้า <laughs> เนาะยายก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เออยายก็มีความสุขเนาะความสุขที่แบบได้อยู่กับธรรมชาติอะไร อยู่กับธรรมชาติไหมอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะประมาณนี้แหละลมพัดแรงมากเลย <laughs> เนาะยายก็เลยเนี่ยชอบแบบเนี้ยสบายๆไม่ต้องอะไรมากมายเนาะยายก็จะเก็บเกี่ยว เขาเรียกอะไรธรรมชาติแถวบ้านเขาเนาะใกล้ๆบ้านไม่ได้ไกลบ้าน เนาะเป็นช่วงที่ยายยังไม่ได้ไปทำงานยายก็จะได้ออกไปพักผ่อน สมอง <laughs> เนาะอาหารตาอาหารใจเราก็มีความสุขนี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆที่ยายอยากให้เห็นเนาะยายก็ อยากให้ทุกคนมาเห็นเหมือนยาย <laughs> เนาะยายก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละความสุขง่ายๆของยายเนาะไงยายก็เนาะฝากคลิปนี้ หรือคลิปที่ผ่านๆมาที่ยายทำเนาะยายอยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่ยาย มาอยู่มาสัมผัสมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะอาจจะ ยังไม่เยอะ <laughs> เนาะอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ยายแชร์ให้เห็นเนาะว่ายายอยู่แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะยายก็ฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเนาะยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะหาสิ่งสวยๆงามๆมาให้ทุกคนดูเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ